ขอพรสักนิดนึง เนาะตั้งแต่วันนั้นแล้วเนาะน้องก็ยังไม่มีเวลาที่จะ ลงนะคะ ก็เลยพักขอพรสักนิดนึง เนาะตั้งแต่วันนั้นแล้วเนาะน้องก็ยังไม่มีเวลาที่จะ ลงนะคะ ก็เลยพัก ก็จะอยู่เราก็จะอยู่ในข้างนอกนะคะ ข้างในเราเข้าไม่ได้ แต่ข้างนอกก็มีอีกอันนึงนะคะ อีกนิดนึงนะคะพาพี่ๆมาชม สวนเล็กๆนะคะ สวนสวยๆชมวิวข้างนอกนะคะ นะคะ อันนี้ก็ นะคะเดินเที่ยวเล่นไป อยู่ดูต้นไม้นะคะ ว่ามีต้นไม้อะไรบ้างเนาะ นะคะ ดูเพลิดเพลินดีนะแล้วนะคะเดินเที่ยวเล่นไป อยู่ดูต้นไม้นะคะ ว่ามีต้นไม้อะไรบ้างเนาะ นะคะ ดูเพลิดเพลินดีนะแล้วเป็นอะไรนะเขาเรียกว่า น้องมา เสาหลักเมืองนะคะของจังหวัดกำแพงเพชรเนาะนะคะก็แค่นี้ก่อนนะคะ สนับสนุนท้ายคลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวยๆเนาะนะคะ ก็ <laughs> นะคะก็ นี่นะคะข้างในคือเสาหลักเมืองของกำแพงเพชรนะคะสักการะสักนิดนึง นะคะ พี่ๆข้างในก็จะสวยนะนะคะ ต้นไม้ก็เยอะอยู่นะคะเขาทำสวยนะ สวยมากเลยนะคะ มีหลากหลายต้น นะคะ พี่ๆนะคะ อันนี้เขาก็ ต้นไม้ก็เยอะอยู่นะคะเขาทำสวยนะ สวยมากเลยนะคะ มีหลากหลายต้น นะคะ พี่ๆนะคะ อันนี้เขาก็อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชอบธรรมชาติ ชอบมาไหว้พระนะคะ ก็เดินชมต้นไม้ที่นี่นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยเนาะวันนี้ก็พามา เที่ยวชมที่วัดนะคะ นะคะก็มาไหว้พระสักการะสักนิดนึง นะคะ พี่ๆข้างในก็จะสวยนะนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยเนาะวันนี้ก็พามาเที่ยวชมที่วัดนะคะ นะคะก็มาไหว้พระ ก็เนี่ยนะคะก็พามาดูบรรยากาศภายในวัดนะคะ ของกำแพงเพชรนะคะ พาพี่ๆมาชม สวนเล็กๆนะคะ สวนสวยๆชมวิวข้างนอกนะคะ นะคะ อันนี้ก็ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยเนาะวันนี้ก็พามา เที่ยวชมที่วัดนะคะ นะคะก็มาไหว้พระมาไหว้สักนิดนึงขอพรท่านเล็กๆน้อยๆนะคะ นานๆมาเนาะนะคะ ก็มาว่าต้นไม้ก็เยอะอยู่นะคะเขาทำสวยนะ สวยมากเลยนะคะ มีหลากหลายต้นนะคะ พี่ๆนะคะ อันนี้เขาก็มาไหว้สักนิดนึงขอพรท่านเล็กๆน้อยๆนะคะ นานๆมาเนาะนะคะ ก็มาว่าต้นไม้ก็เยอะอยู่นะคะเขาทำสวยนะ สวยมากเลยนะคะ มีหลากหลายต้นนะคะ พี่ๆนะคะ อันนี้เขาก็มาได้นะคะ พี่ๆมาขอพรนะคะ ก็วันนี้น้องก็พาพี่ๆมาดูบรรยากาศนะคะ มาไหว้สักนิดนึงขอพรท่านเล็กๆน้อยๆนะคะ นานๆมาเนาะนะคะ ก็มาว่าปลูกต้นไม้หลายสายพันธุ์อยู่นะคะ น้องก็เดินเที่ยวเล่น มาได้นะคะ พี่ๆมาขอพรนะคะ ก็วันนี้น้องก็พาพี่ๆมาดูบรรยากาศนะคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชอบธรรมชาติ ชอบมาไหว้พระนะคะ ก็เดินชมต้นไม้ที่นี่นะคะ มาไหว้สักนิดนึงขอพรท่านเล็กๆน้อยๆนะคะ นานๆมาเนาะนะคะ ก็มาว่ามาได้นะคะ พี่ๆมาขอพรนะคะ ก็วันนี้น้องก็พาพี่ๆมาดูบรรยากาศนะคะ เขาก็ทำสะอาดเอี่ยมเรียบร้อยเนาะนะคะ วัดอะไรอย่างเงี้ยคือชอบแบบนี้นะคะ จะไม่ค่อยไปที่แบบว่า เสียงดังเป็นอะไรนะเขาเรียกว่า น้องมา เสาหลักเมืองนะคะของจังหวัดกำแพงเพชรเนาะนะคะ ก็สักการะสักนิดนึงนะคะ พี่ๆข้างในก็จะสวยนะนะคะ ก็เนี่ยนะคะก็พามาดูบรรยากาศภายในวัดนะคะ ของกำแพงเพชรนะคะ มาได้นะคะ พี่ๆมาขอพรนะคะ ก็วันนี้น้องก็พาพี่ๆมาดูบรรยากาศนะคะ ก็เนี่ยนะคะก็พามาดูบรรยากาศภายในวัดนะคะ ของกำแพงเพชรนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยเนาะวันนี้ก็พามา เที่ยวชมที่วัดนะคะ นะคะก็มาไหว้พระ ก็จะอยู่เราก็จะอยู่ในข้างนอกนะคะ ข้างในเราเข้าไม่ได้ แต่ข้างนอกก็มีอีกอันนึงนะคะ อีกนิดนึงนะคะไหว้สักการะสักนิดนึงนะคะ พี่ๆข้างในก็จะสวยนะนะคะ ต้นไม้ก็เยอะอยู่นะคะเขาทำสวยนะ สวยมากเลยนะคะ มีหลากหลายต้นนะคะ พี่ๆนะคะ อันนี้เขาก็ มาได้นะคะ พี่ๆมาขอพรนะคะ ก็วันนี้น้องก็พาพี่ๆมาดูบรรยากาศนะคะ ต้นไม้ก็เยอะอยู่นะคะเขาทำสวยนะ สวยมากเลยนะคะ มีหลากหลายต้นนะคะ พี่ๆนะคะ อันนี้เขาก็สวยๆเนาะนะคะก็ <laughs> นะคะ ก็นี่นะคะข้างในคือเสาหลักเมืองของกำแพงเพชรนะคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชอบธรรมชาติ ชอบมาไหว้พระนะคะ ก็เดินชมต้นไม้ที่นี่นะคะไหว้สักการะสักนิดนึงนะคะ พี่ๆข้างในก็จะสวยนะนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยเนาะวันนี้ก็พามาเที่ยวชมที่วัดนะคะนะคะก็มาไหว้พระเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าน้องมาเสาหลักเมืองนะคะของจังหวัดกำแพงเพชรเนาะนะคะก็เขาก็ทำสะอาดเอี่ยมเรียบร้อยเนาะนะคะมาไหว้สักนิดนึงขอพรท่านเล็กๆน้อยๆนะคะนานๆมาเนาะนะคะ ก็มาว่าเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าน้องมาเสาหลักเมืองนะคะของจังหวัดกำแพงเพชรเนาะนะคะ ก็ต้นไม้ก็เยอะอยู่นะคะเขาทำสวยนะ สวยมากเลยนะคะ มีหลากหลายต้นนะคะ พี่ๆนะคะอันนี้เขาก็มาไหว้สักนิดนึงขอพรท่านเล็กๆน้อยๆนะคะนานๆมาเนาะนะคะ ก็มาว่าขอพรสักนิดนึงเนาะตั้งแต่วันนั้นแล้วเนาะน้องก็ยังไม่มีเวลาที่จะลงนะคะ ก็เลยพักนะคะเดินเที่ยวเล่นไปอยู่ดูต้นไม้นะคะ ว่ามีต้นไม้อะไรบ้างเนาะนะคะดูเพลิดเพลินดีนะแล้วสวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยเนาะวันนี้ก็พามาเที่ยวชมที่วัดนะคะนะคะก็มาไหว้พระต้นไม้ก็เยอะอยู่นะคะเขาทำสวยนะ สวยมากเลยนะคะ มีหลากหลายต้นนะคะ พี่ๆนะคะอันนี้เขาก็ขอพรสักนิดนึงเนาะตั้งแต่วันนั้นแล้วเนาะน้องก็ยังไม่มีเวลาที่จะลงนะคะ ก็เลยพักวัดอะไรอย่างเงี้ยคือชอบแบบนี้นะคะจะไม่ค่อยไปที่แบบว่า เสียงดังสักการะสักนิดนึง นะคะ พี่ๆข้างในก็จะสวยนะคะ พี่ๆมาชม สวนเล็กๆนะคะ สวนสวยๆชมวิวข้างนอกนะคะ นะคะ อันนี้ก็ อะไรอย่างเงี้ยนะคะชอบธรรมชาติ ชอบมาไหว้พระนะคะ ก็เดินชมต้นไม้ที่นี่นะคะ รู้สึกแบบว่า ได้เปลี่ยนบรรยากาศได้มาอยู่กับธรรมชาตินะคะ น้องชอบแบบนี้ นะคะ น้องชอบไปแบบ น้ำตกปลูกต้นไม้หลายสายพันธุ์อยู่นะคะ น้องก็เดินเที่ยวเล่น เราก็จะอยู่ในข้างนอกนะคะ ข้างในเราเข้าไม่ได้ แต่ข้างนอกก็มีอีกอันนึงนะคะ อีกนิดนึงนะคะ